ความต้องการในการใช้แก๊สหุงต้มในครัวเรือนและร้านค้าร้านอาหารมีเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง สวนทางกับปริมาณพลังงานแก๊สหุงต้มที่มีอยู่ในธรรมชาติซึ่งกำลังลดลงเรื่อยๆ เตาชีวมวลจึงเป็นนวัตกรรมทางเลือกที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อช่วยลดปริมาณการใช้พลังงานจากแก๊สหุงต้มในครัวเรือนและร้านค้าลง โดยอาศัยหลักการทำงานแบบชีวมวลในการเผาไหม้เชื้อเพลิงในพื้นที่ที่จำกัดอากาศทำให้เกิดเป็นแก๊สเชื้อเพลิงที่สามารถติดไฟและนำไปใช้หุงต้มอาหารได้
จริงๆแล้วต้องย้อนไปว่าบ้านเราเป็นเมืองเกษตรเรามีชีวมวลอยู่เยอะมากและทุกวันนี้เราก็เผาแต่เป็นการเผาทิ้งถ้าเราจะดัดแปลงเอามาใช้เพียงแต่ใส่เทคโนโลยีเข้าลงไปนะฮะวัสดุที่นำมาใช้กับเตาชีวมวลเนี่ยนะก็เป็นเชื้อเพลิงทั่วไปนะครับที่เป็นของแข็งอย่างเช่นกิ่งไม้หรือแม้กระทั่งถ่านก็สามารถเอามาเผาในเตาชีวมวลนี้ได้ครับผม
ที่ผ่านมาเทคโนโลยีเตาชีวมวลได้มีการออกแบบและพัฒนาขึ้นมาหลายรูปแบบ แต่ปัญหาที่พบก็คือเรื่องของความร้อนในห้องเผาที่ทำให้เตาสึกกร่อนได้ง่าย ใช้งานได้ไม่นาน จึงได้มีการพัฒนาเตาชีวมวลขึ้นใหม่ ให้มีฉนวนกันความร้อน และพัฒนาให้สามารถถอดประกอบชิ้นส่วนได้ เพื่อสะดวกในการซ่อมแซมส่วนที่เสียหาย ไม่ต้องทิ้งทั้งอันอย่างเตาแบบเดิม ทำให้ยืดอายุการใช้งานของเตาได้นานขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพให้สูงขึ้นด้วยโดยเทคโนโลยีเตาชีวมวลนี้ได้ถูกนำมาถ่ายทอดให้กับปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนจังหวัดพิจิตร ก่อนจะนำไปถ่ายทอดต่อให้กับชาวบ้านที่สนใจ ได้เรียนรู้ขั้นตอนการทำงานของเตาชีวมวล และนำเข้าไปใช้ในครัวเรือน รวมถึงเรียนรู้วิธีประกอบเตาชีวมวล เพื่อใช้เป็นอาชีพเสริมในชุมชนได้อีกทางหนึ่งด้วย
เรามองว่าเรื่องของการใช้พลังงานเนี่ยเราอยากให้เรื่องการใช้พลังงานเนี่ยเข้าไปสู่การดำเนินชีวิตของภาคประชาชนอย่างที่เขาไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องยุ่งยากให้มีสำนึกในการใช้พลังงานที่คุ้มค่าประหยัดแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริง
ด้วยการทำงานของเตาชีวมวลที่ง่ายไม่ซับซ้อน มีลักษณะคล้ายกับเตาอั้งโล่ที่ชาวบ้านคุ้นเคยเป็นอย่างดี ชาวบ้านจึงมีความสนใจและนำไปใช้หุงต้มอาหาร แทนการใช้เตาแบบเดิม ซึ่งทำให้ชาวบ้านลดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ลงได้มากกว่าเดิมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงร้านค้าที่นำเตาชีวมวลไปใช้ก็สามารถลดต้นทุนลงไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเช่นกัน
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ตามหมู่บ้านเนี่ยครับก็จะพบว่าจากที่เดือนนึงเขาใช้ถ่านเป็นกระสอบกระสอบใหญ่กระสอบป่านเนี่ยครับสองกระสอบแต่พอเราเอาเตาชีวมวลเข้าไปใช้เนี่ยสามารถลดการใช้เหลือแค่หนึ่งกระสอบมันก็เป็นการลดการใช้ทรัพยากรของชาติ
เตาชีวมวลจึงเป็นนวัตกรรมทางเลือกสำหรับชุมชนและร้านค้าที่มองหาพลังงานทางเลือกอื่นมาใช้แทนแก๊สหุงต้มอย่างได้ผล ซึ่งนอกจากสามารถลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและร้านค้าลงแล้ว ยังเป็นการเพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกทางหนึ่งด้วย